หรือแค่แวะมา
จากวันนั้นที่เธอได้ไปจากฉัน ไม่รู้เธออยู่ที่ไหน
หลังจากที่
นี้เธอเป็นอย่างไร
เมื่อวานนะคะ มีคนบอกว่าเขาจะไปตามกินเมนูที่
เธอจากไปไม่ลาสักคำ
หนูเฉลย ไม่รู้ว่าเขามาหรือยัง
อยากแค่ขอสบตาเธออีกครั้ง
<laughs> เขาได้ไปกินมาหรือเปล่าคะ ที่เธอไป ฉันยอมรับและเข้าใจ
ไม่ว่าอะไรเธอเลย ยังรัก
อร่อยมาก
ใช่ไหม
อร่อยมากนี่หมายถึงว่าไปกินมาแล้วใช่ไหมคะ
ใจฉันยังคิดถึงเหมือนเคย ไม่มีใครแทนที่
แข่งอีกวันที่ห้าค่ะ อุ้ยเขาบอกว่ากำลังเฮ้ยจะหัดทำเองเลยเมนูนี้อุ้ยกำลังทำเมนูที่น้องสองบอก
เธอจำฉัน
จริงเหรอคะ
ได้อยู่หรือเปล่าเธอจะยิ้มให้ฉันหรือเปล่าหากเราได้เจอกันอีกสักครั้งอยาก
<laughs> อืมส่งมาที่เกาหลีบ้างนะคะ ทุกคนคิดว่าหนูทำ
กอดเธอไว้ให้อุ่นเหมือนเก่า
หน้าตาแบบหนูทำกับข้าวเป็นไหมคะ
ให้คำว่าเรายังคงเหมือนเดิมไม่เคย จางหายไปเหมือนเดิ
ไม่น่า
มไม่เคย
ไม่น่า
จางหา
ไม่เป็นค่ะ
ยไป
<laughs> จริงเหรอ
เหมือนเดิมไม่เคยจางหาย
แม้นานเท่าไรฉันรอ
เธอได้เสมอ
ทำเป็นแต่กินไม่ได้ โอ้ทุกคนแบบใจร้ายมากเวอร์
ให้ความทรงจำทุกชิ้น รูปเราเธอเก็บไว้ไหม เพราะฉันไม่เคยโยนทิ้ง
จริงๆแล้วหนูทำกับข้าวได้นะคะ
ดีไม่เคยหายไป
ทำได้ บางอย่าง
เธอเคยลองนึกถึง
แต่บางอย่าง
มันบ้างไหม
คิดว่า ทำไม่ได้ เอ้ยทำได้แต่ว่ายังไม่เคยทำ
เจอกันอีกสักวัน
ค่ะ อุ้ยน่ารักจังขอบคุณนะคะ
อยากถามเธอจำฉัน
จะเป็นคนที่ทำ
ได้อยู่หรือ
ทำกับข้าวได้แต่ว่า
จะยิ้มให้ฉันหรือเปล่า
ไม่กล้าไม่ไม่กล้าให้ใครกินอะแต่ว่าถ้าแบบเป็นคนที่สนิทอะไรเงี้ยก็
เจอกันอีกสักครั้ง
ก็ก็ ก็กล้าอยู่
อยากขอ กอดเธอไว้ให้อุ่นเหมือนเก่า
<laughs> จริงๆหนูทำขนมจีนน้ำเงี้ยวเป็นนะคะ
ให้คำว่าเรายังคงเหมือนเดิม
อันนี้เป็นเมนูที่ทำแล้วรู้สึกว่าตัวเองทำอร่อย ขอบคุณค่ะ แล้วก็แกงขนุนก็ทำเป็นนะ
ฟ้าท้องทะเลต้องห่างกัน เหมือนที่เราทั้งสองต้องจากกัน
ไข่เจียวไก่ทอดหมูทอดทำได้ค่ะ
เข้าใจ
อดหมูทอดทำได้ค่ะ
เข้าใจ
นี่
ขอแค่เธอไม่
แกงคั่วกระดูกอ่อนด้วย
ขอแค่เธอไม่
แกงคั่วกระดูกอ่อนด้วยแต่ว่าหนูจำสูตรไม่ได้ละ
มีความ
เพราะว่า ไม่อยู่กรุงเทพไม่ค่อยมีเวลาทำ ยากอยู่นะขนมจีนกับแกงขนุน แกงขนุนก็ก็ยากก็ก็ไม่ได้ยากมากนะคะ จริงๆถ้าเราตำพริกแกงเป็นอะไรเงี้ย ก็คือง่าย แล้วก็พวก <coughs>
ถ้าเราได้เจอ
พวกผัดผักอะไรเงี้ยค่ะทำทำได้หมดเลย
อยากถามเธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่า
เธอจะยิ้มให้ฉันหรือเปล่า
กันอีกสักครั้งอยากขอ กอดเธอไว้ให้อุ่นเหมือนเก่าให้คำว่าเรายังคงเหมือนเดิมไม่เคยจางหาย
ตกลงที่พูดมานี้คือ อะไรอะอ่านไม่ทันอะ อยากกินใช่ไหมใช่ค่ะ
ไม่เคยจางหายแม้นานเท่าไรฉันรอเธอได้
อยากกิน ทุกคนว่าหนูกินเผ็ดเก่งไหม เก่งแน่ๆชอบกินเผ็ด อืมกินเผ็ดไม่เก่งค่ะ พี่วานมาจริงเหรอ พี่วานอยู่ไหนอ่ะ พี่วานเป็นอย่างไรบ้าง ขอบคุณค่ะ พี่วานโอเคใช่ไหม หลงไหมนี่ อุ้ย
ทำอะไรก็ไม่รู้ ที่ใจดูแปลกไป จากอะไรไม่มากมายแต่คล้ายๆคิดถึงเธอยังได้ก็มีตั้ง
ไม่หลงโอ้เก่งสุดๆแพ้บอก
เองยังแปลกใจ เมื่อใจมันหวั่นไหว
ต้องรอ พี่โมมาทำอะไรให้กินบ้าง พี่โมมา พี่โมมาชอบชวนไปกินข้าวที่บ้าน พี่โมมาทำขนมเก่ง ทำขนมเป็นขนมเหมือนเป็นขนมเขาเรียกขนมอะไรนะ
ใจตัวเองว่ารัก
ขนมอะไรที่ทำมาจากกล้วยอะทุกคนเขาเรียกว่าอะไรนะ บานาน่าคัพเค้กเหรอ ใช่ค่ะ แล้วก็เป็น แล้วเขาก็หัดทำเค้กส้มด้วยช่วงนี้รออีกสามบินอีกสามแป๊บเดียวฮะกินกาแฟก่อน ตอนนี้ประมาณกี่ชั่วโมงแล้ว นับถอยหลังไปอีก โอ้ กินกาแฟได้อยู่ ขอบคุณค่ะ แล้วก็ล่าสุดที่เขาทำให้กินเป็น เป็นแซลมอนไก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อบกับมันฝรั่ง พี่โมมาทำอาหารเก่งมาก อุ๊ย ขอบคุณนะคะ เมื่อกี้อุ๊ยใครเขาให้เลยอ่ะ
ต่างเป็นของกันและกันเมื่อมันรู้ใจตัวเองว่ารักเธอมันคือความอ่อนไหวกลายเป็นคำว่ารัก
กินอะไรไม่ชอบที่สุด <coughs> กินอะไรไม่ชอบที่สุดเหรอ อะไรวะ อยู่เกาหลีมีให้กินเยอะแยะ อยู่อาเซอร์ไม่มีหมูเลย <laughs> ยังดีที่เกาหลีมีหมูให้หนูกิน ถ้าไม่งั้นหนูจะได้กินแต่ไก่ทั่ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เปย์หมวกมาให้หนู ที่เปย์ของขวัญมาให้หนู เปย์มาอีกเยอะๆเลยค่ะ เปย์มาอีกเลย แล้ววันนี้กินอะไรคะ วันนี้มี วันนี้กิน กินเป็น เอ่อ เป็นหมูผัดโคชูจังค่ะ อร่อย กับ เอ่อ ซุปต๊อกหรือเปล่า เพราะว่าปีใหม่เขาจะต้องกินต๊อกกัน พกน้ำพริกมากินไหม อืม พกมานิดเดียวค่ะ ไปแล้วไปซ้อมไปช็อปก่อนคิดถึงนะ คิดถึงเหมือนกันค่ะ ช็อปช็อปเผื่อหนูด้วยนะไปไป เดินทางปลอดภัยครับ We snowman thank you.
หืม วันที่สิบจะไปเชียร์ที่สนามสุวรรณค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ แล้วก็ หุยแมตช์ล่าสุดก็คือ พี่ๆคนไทยมาเยอะมาก คือตกใจเวอร์ คือคนไทยแบบ คนไทยมามาหลายคนมากเลยค่ะ ก็ขอบคุณ มากๆเลยนะคะ ที่มาเชียร์ถึงขอบสนามมาให้กำลังใจแล้วก็ มีของฝากมาฝากด้วย มีหมูยอมาให้กินด้วยอ๋อ น่ารักสุด
ทุกครั้งที่ฉันมองดาว
ๆวันเกิดจียุนให้ของขวัญจียุนหรือยัง
เธอรู้ไหมฉันคิดถึงเธอแค่ไหน
ให้แล้ว ให้แล้วค่ะ
คิดถึงทุกเรื่องราวทุกความทรงจำที่เราร่วมสร้างด้วยกัน ทุกครั้งที่ดาวเคลื่อนไหว ไม่รู้วันไหนดาวจะหายไป พรุ่งนี้จะได้เจอหรือกลายเป็นดาวตกหล่นลงที่ปลายขอบฟ้า
หนูรู้สึกว่า
หาก
คนดูลีกเกาหลีเยอะนะคะ
เป็นคืนสุดท้ายหากความรักต้องจบ
ใช่ไหม เมื่อก่อนหนูไม่รู้แต่ว่า
ลง
แต่ว่า
บอกได้ไหมต้องทำอย่างไร
แต่ว่าช่วงเนี้ยค่ะ รู้สึกว่าโอ้คนดูเยอะมากเลยอ่ะ
ให้เธออยู่ตลอดไป
คนไทยดูเยอะด้วย
อยากขอ ดาวอีกครั้ง
ทำให้พี่โมมายิ้มเยอะๆหน่อยค่ะ
อยาก
คือช่วงแรกๆอ่ะ พี่เขา ไม่ค่อยยิ้มเลย แต่ว่าช่วงนี้เขายิ้มเก่งมาก
ใช่ไหม ไม่ให้เราเจอเรารักและเราต้องจาก
ดูพอน้องสอง อุ้ยน่ารักกันจัง <laughs> ขอบคุณนะคะ อาจจะเพราะด้วยว่าแบบคนไทยมาเล่นที่นี่ <coughs> เยอะด้วยหรือเปล่า ก็เลยแบบ
ทุกครั้งที่ฉันมองดาว เธอรู้ไหมว่าฉันปวดใจแค่ไหน
ก็เลยมีคนติดตามเยอะอะไรเงี้ย
ที่ฉันได้พบเธอได้มารักเธอ
แล้วก็ ลีกเกาหลีมันมันมันมีทุกวันนะคะ ไม่เหงาดีเวลาบางทีก็แบบ
ดูแลเธอให้ได้
เอ้ยซ้อมเสร็จมาเปิดทีวีดู
หากคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายหากความรักต้องจบลงบอกได้ไหมต้องทำอย่างไร
ตอนนี้ก็คือแบบ เหมือนอยู่กับวอลเลย์ทุกทุกวัน
ให้เธออยู่ตลอดไป อยากขอดาวอีกครั้งอยากขอพรอีกครั้งดาวคงจะไม่ใจร้ายเกินไ
พี่ไฮโยจิน รีวิวพี่ไฮโยจินพี่ไฮโยจิน น่ารักใจดีแล้วก็เป็นคนที่เก่งมากๆเป็นคนที่บล็อกเก่งมากๆเป็นคนที่แบบว่า สอนบล็อกได้แบบ เอ้ยพอเขาบอกแล้วเราทำได้เฮ้ยมันแบบเฮ้ยมัน มันแบบมันเป็นเทคนิคขั้นสูงมากเลยอะ ถ้าเราทำได้คือแบบ เจ๋งแจ๋ว อะไรอย่างเงี้ย วันนี้ทำแกงคั่วกระดูกหมูอ่อนแล้วนะเว้ยเก่งสุดๆอยากกินมากๆเลยค่ะ ดัตตี้อะค่ะดัตตี้น่ารักค่ะน่ารักแค่มองอย่างเดียวก็แบบน่ารักจัง มีลือด้วย ทุกคนเลยน่ารักทุกคนจีนก็น่ารัก
บอกได้ไหม ต้อง
น่ารักน่ารักน่ารักทุกคน
ให้เธออยู่ตลอดไป อยากขอ ดาวอีกครั้งอยากขอ
มีลือแบบมีลือแบบเป็นเด็กซนๆแบบน่ารักน่ารักอะ
ไม่ที่ร้ายเกินไปใช่ไหม เราจะให้โอกาสใช่ไหม อยากย้อนไป อีกครั้ง
รีวิวโค้ดหน่อยค่ะคำลงนิมหล่อ ใจดี จบ ค่ะ <laughs> ทุกคน ไปดีกว่า รู้สึกว่ามาทุกวันเลยเดี๋ยวทุกคนไปไปดีกว่าค่ะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่นะคะถ้าเกิดว่าแบบ หนูเหงาหรือหนูจะมาอะไรใหม่
อยากย้อนไป อีกครั้งอยากย้อนเวลากลับไป อยาก
อะไรอะเมื่อกี้ถามถึงทีมฮุนไดอะไรอะทีมฮุนไดน่ารักทุกคนใช่ค่ะทีมฮุนไดน่ารักทุกคนแล้ว สวยด้วยจริงไหม จริงไหมคะจริง จริงค่ะจริง ถ้าถามว่าใครสวยที่สุดตอบไม่ถูกเลย หมอนอิงยังไม่มาเลยเอ้า หมอนอิงยังไม่มาอีกดิ ทำอาหารกินเองไหม ทำอาหารกินเองไหมอะค่ะเออ ทำบ้างค่ะถ้าเขาหยุดอะไรเงี้ยแต่ว่า ค่ะถ้าเขาหยุดอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาทำให้กินก็จะไม่ค่อยทำเพราะว่า เวลาซ้อมมาก็กินข้าวเลย
아쉬움이 가득하지만 설렘 바꿀 거야. 같이 나눈 감정의 모양들
ทีมสตาฟหล่อมากๆด้วยใช่ค่ะ ใจดีด้วยตลกด้วย ทุกอย่าง มาไลฟ์ต้มมาม่าอะไรเนี่ย นะคะคราวหน้าอยากเห็นน้องสองทำอาหาร <laughs> อาหารอร่อยไหม อาหารอร่อยค่ะ อาหารที่นี่อร่อยนะคะแต่ว่ามันเป็น feel แบบ เราคิดถึงอาหารไทยอะ แบบเวลาอุ้ยขอบคุณนะคะ เราเลื่อน TikTok เราก็จะเห็นแบบ เขา กินนู่นกินนี่รีวิวนู่นนี่ทำอาหารนู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ย เพลงนี้เพลงอะไรคะ ไม่บอกค่ะ เพลง With Us With Us With Us
우리 다시 만나 곧 다시 만나 하늘 위로 추억이 퍼져갈 때쯤에 내 마음 전할 거야 이 느낌 영원해 크게 불러줘
อ่านทันไหมคะอ่านไม่ค่อยทันเท่าไหร่ค่ะ แบบพอบางทีเรา กำลังจะอ่านปุ๊บมันเลื่อนขึ้นไปแล้วไม่ทันทีนี่ ทุกคนเพลงนี้มันมันเป็นเพลงเศร้านะคะมันไม่ใช่เพลงโรแมนติกเด้อ น้ำพริกอ่องหนูทำเป็นนะคะ ถ้ามีพริกพริกแกง <laughs> ถ้าให้ตำเองอะทำทำไม่เป็นค่ะ แล้วหนูชอบกินไก่ใต้น้ำมากเลยนะคะ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะแบบมันดูทำยากอะขั้นตอนมันดูเยอะแล้วก็เครื่องปรุงดูเยอะอะ
밤하늘에 반짝이는 별처럼
เพลงนี้ฟังทีไรแล้วแบบ สภาพจิตใจโอเคหรือยังครับตอนนี้ หมายถึงสภาพจิตใจ
나를 안아줘 babe 오늘을 기다려줘 그대
อืม
를 봐요 그대 yeah. 지켜줄게요 babe 매일매일 꿈을 꾸죠 그대 손을 잡고 날아가
ผมเริ่มยาวแล้วใช่ค่ะ
영원히 언제까지나 보고 싶은 나의 사랑
พี่ทำเป็นนะคะอร่อยด้วย หมายถึงไก่ใต้น้ำเหรอคะ แล้วก็ชอบกิน ไก่อบฝีมือคุณยายเท่านั้น
숨겨왔던 내 맘을 고백할래 너를 사랑
ค่าตัดผมเท่าไหร่คะ ก็ประมาณสองหมื่นวอนค่ะ แล้วแต่ร้านอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน
떨리던 내 입술도 그대 설레던 이
ไก่ใต้น้ำ
그대 내 사랑이죠 babe 이런 게 사랑인 걸 알죠 그대가 있어 행복하죠 yeah. 사랑이에요
เพลงสากลที่ชอบอะค่ะ
매일매일 꿈을 꾸죠
ไม่ไม่บอกค่ะ
날아가 영원히 언제까지나 보고 싶은 나의
เราจะแบ่งเพลงที่เราชอบให้คนที่ชอบเท่านั้น นี่ ไปเรื่อยละ Good night นะคะทุกคน บ๊ายบาย วันนี้หมอนอิงไม่มา ฝันดีนะคะ ไว้เจอกันใหม่ ตอนนี้ก็เดี๋ยวใกล้จะไปนอนแล้วค่ะ เพราะว่าง่วงละ สวัสดีปีใหม่นะคะ ทุกคนรอหมอนอิงอยู่ใช่ไหมคะ นี่ อย่าชะล่าใจค่ะ หนูไม่เคยมานาน ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ ก็ถ้าเกิดว่าเหงาก็อาจจะมา แต่ว่าถ้าเกิดว่า ถ้าไม่มาก็เจอกันวันที่ห้านะคะ ส่งกำลังใจมาให้แฮนแดเยอะๆนะคะ แล้วก็ขอให้เชียร์ให้แฮนแดชนะด้วยนะคะ ฝากแฮนแดไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ บ๊ายบาย